ทุกคนค่ะ วันนี้จะชวนมาดูบอยแบนด์เดบิวต์วงใหม่นะคะกับ CLOZER เพื่อนบ้านสปปลาวเรานี่เองค่ะ ต้องบอกว่า น่ารักมากนะคะ แล้วก็ได้แอบไปดูมาแล้วนะคะ หล่อ ก็แต่ตัวหล่อ นะคะ คนไทยทั้งประเทศค่ะ เตรียมจับตามองเลย Debut Boyband วงนี้เชื่อว่าน่าจะมาแรงที่สุดแน่ๆนะคะ ปล่อยเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลงว่า Fighter นะคะ ของวง CLOZER มาพร้อมค่ะ สี่ สาม สอง ไป ว้าว Fighter ค่ะ ว้าย มึง บอยแบนด์สปปลาว ว้าย หล่อมาก ว้าว อุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หล่อมาก อุ๊ย
Welcome to my story. Come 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 in จะเห็นเรา
production ดีมาก
can't stop stop going.
โอ้ทำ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 ดีทำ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 ดี
มาแล้วก็ make it
ว้าว
ถึงทางมันจะ
อุ๊ย
ล้มก็จะลุกแล้วก็เริ่มใหม่ ถึงจะจบ don't cry.
But don't cry มึงทำถึงมาโอ้ โอ้ โอ้ ค่ะ ค่ะ ฉันชอบคนนี้ คนนี้ชื่อคุณหวัง อ้อยหล่อมาก คุณหวังอ่ะ อุ้ย มีชื่อน้องหวัง น้องเมฆ น้องทัน แล้วก็อาลอง แล้วก็น้องต้น อ่า มึงมีความเป็นซานต้ามากเลยอ่ะ โอ้โห แพ้สิ มึงเหมือนหน้าเหมือนซานต้ามากเลยอ่ะ หุยหล่อมากหล่อมาก สิ่งที่อึ้งคืออะไรเลยวะ เขาทำถึงเว้ยแบบ production อ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยดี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 สวยมาก ว้าว โอ้โห อุ้ย แล้วเพลงดีมาก เธอหล่อหล่อจริงๆอ่ะ หวังใช่ไหมคะ โอ้โห Let's be a fire fire make it hot อุ้ย น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เมฆเหรอ ไม่ใช่ ทันปะ I'm a fighter อันนี้น่าจะอลอง ใช่ไหม ใช่ โอ้โห โอ้โห หวัง อย่าบอกนะว่าเฮดโนที่หวังอะ หรอ ลด ลดมากสปปลาวทำถึงมาก เพื่อนบ้านของคนไทยค่ะทำถึงมาก อีดอกทำถึงมาก โอ้โอ้พี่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 แล้วเด็กผู้หญิงจะอยู่ยังไงพี่ อ้าย โอ้ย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  มายังอยู่ไม่ไหวเลยลูก แล้วเด็กผู้หญิงจะอยู่ยังไง Like a fighter เชี่ย ลุกเป็นไฟเลยอ่ะ โอ้โห มึงจุดไฟกันจริงเลย โอ้ยลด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  ทำถึงทำดีค่ะ ลดทับถึงมาก Miracle Music ค่ะ ลด